โสด เอากล้องไหน หนูพูดได้หมดทุกกล้อง
นี่
หนูพูดได้หมดทุกกล้อง หนูโสด
โสดเหรอ
แบบตะโกน ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ เออ โสดครับโสด เต็มปาก โสด
ตานะคือโสดโสด
ค่ะ
โฟกัสเรื่องงานพี่แบบพี่ไม่มีเวลาเลย
คำใบ้แรกยังโสดอยู่
หนูตอบตัวเอง เออ
อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะบอกอะไรใช่ปะ ใช่ปะ
เพราะว่าให้สัมภาษณ์ทุกวันว่าโสด
เลยตอบว่า
ตอบว่าพีพี
เพราะว่าพีพี
โสด
โอเคพีพีเป็นคำตอบที่ ค่ะ
เฮ้ยเราไม่ตอบเล่นๆหรอกเขาไม่เอาชื่อเรามาลงอยู่แล้ว
จริง
อย่างน้อยหนึ่งในล้านก็ขอเป็นหนึ่งในล้านที่มีความเป็นไปได้
เขาเขียนว่าโสดแบบตะโกน โสดเหรอ
โสดดิ เออ
อะไรนะ
โสดเป็นบางเวลา
แต่ แล้ววินาทีนี้โสดหรือเปล่า
วันนี้โสดอยู่แล้ว พรุ่งนี้ไม่รู้ วันนี้โสดแล้ว
อ๋อเหรอ โอเค